ตูไปแล้วก็พูดแค่ว่าแม่เดี๋ยวผมบวชให้นะ
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงพอเขาพูดคำนี้เสร็จปุ๊บเสียงน้องหมาที่ในซอยอะค่ะก็เสียงหอนไล่กันออกไป หลังจากคืนนั้นมันก็จบลงค่ะพอวันที่สามของงานศพค่ะวันนั้น
อืม
ทุกคนกลับมาที่บ้านค่ะทุกคนแบบมีอาการเหนื่อยล้ามากซึ่งก็หลับสนิทกันหมดตัวมิ้นเองก็หลับสนิทแต่ว่ามิ้นนอนที่ห้องของคุณยายคนเดียวค่ะในตอนเช้ามิ้นตื่นขึ้นมาค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
ที่เตียงของมิ้นนะคะมันจะเป็นผ้าปูที่นอนสีเนื้อมิ้นตื่นขึ้นมาคือแบบที่นอนค่ะเปียกเป็นรูปคนซึ่งเป็นคนที่นี่คือมีหัวมีแขนมีขาเหมือนคนตัวเปียกๆมานอนที่นอน
อืม อืม
นี่ก็เลยลุกขึ้นมาแบบจับหัวตัวเองตัวเองเฮ้ยฉันฉี่แตกหรือเปล่าทำไมฉันถึงฉี่เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวมิ้นไม่เปียกเลยแต่ข้างๆมิ้นเป็นรูปเปียกแบบเป็นรูปคน
อืม อืม
ตอนเช้ามามิ้นก็เลยเล่าให้คุณน้าฟังค่ะคุณน้าเขาก็เลยพูดแบบทำนองแบบไม่ได้อธิบายเต็มที่แต่ก็พูดมาแบบว่าคนเราเวลานอนในโรงเย็นมันจะมีแบบเปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไอน้ำอะไรอย่างเงี้ยพอโตมามิ้นก็เลยเข้าใจว่าอ๋อที่คุณน้าอธิบายก็คือเหมือนคุณยายไปนอนอยู่ในนั้นแล้วตัวอาจจะเปียกแล้วเขาอาจจะกลับมานอนในที่ของเขาอะค่ะ
อืม
พองานศพคุณยายผ่านไปนะคะอันนี้จะเป็น part ของคุณน้ามินที่เจอคุณน้ามินเล่าว่าในวันนั้นนะคะคุณน้า <coughs> ขออนุญาตค่ะ
อืมช้าๆนะช้าๆนะเออ
ค่ะ คุณน้านั่งพับผ้าของลูกสาวคุณน้าที่เพิ่งคลอดค่ะ
เออ
คุณน้ามินคลอดน้องในวันที่คุณยายของมินเสียชีวิตค่ะคือวันที่สองตุลา ซึ่งพอคุณยายเสียปุ๊บน้ามินก็คลอดน้องสาวคนนี้ออกมาค่ะ
ครับ
น้ามินนั่งพับผ้าอยู่แล้วอยู่ดีๆอะค่ะใบพลูใบพลูที่อยู่ข้างนอกบ้านนะคะปลิวเข้ามาในห้องปลิวเข้ามาในห้องซึ่งในความรู้สึกของของคุณน้าคือแบบว่ามันปลิวเข้ามาได้ยังไงในเมื่อแบบใบพลูมันอยู่แบบหน้าบ้านเลยซึ่งถ้าเกิดมันจะปลิวเข้ามาในห้องมันต้องผ่านประตูผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าใบพลูปลิวเข้ามาในห้อง
อืมไปดูใบใบ
แล้วพอ ใบที่คนแก่กินหมากอะค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วพอตอนกลางคืนปุ๊บมีคุณป้าค่ะคุณป้าซึ่งทำงานเลิกกะกะแบบเลิกดึกอะค่ะเขาปั่นจักรยานกลับมาที่บ้านเขาบอกว่าเขาเห็นคุณยายยืนชะเง้อหน้าจากริมถนนนะคะแล้วมองเข้าไปในห้องแรกฝั่งซ้ายมือซึ่งเป็นห้องของคุณน้าเหมือนมันจะมีบานเกล็ดคุณยายยืนแล้วก็ชะเง้อหน้าแบบเหมือนชะเง้อคอเข้าไปมองอะไรในห้องนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งมันตรงกับที่คุณน้าบอกว่าในคืนนั้นนะคะคุณน้านอนหลับอยู่
อืม
แล้วอยู่ดีๆอะสมุดที่เป็นหนังสือบัญชีปกหนาค่ะอยู่ดีก็หล่นลงมากระแทกพื้นเสียงดังมากแบบผวาเลยแบบดังสุดๆซึ่งมันมันผิดวิสัยที่แบบมันจะร่วงลงมาเพราะคุณน้าบอกว่าเขาวางอยู่ตรงนั้นทุกวันค่ะคุณน้าก็เลยบอกว่าคุณน้าเขาก็เลยคิดแล้วแหละว่าต้องเป็นคุณยายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณน้าเลยพูดว่าแม่แม่อย่ามาแบบนี้นะหนูกลัวเพราะคุณน้าเขาเป็นคนแบบที่จะแบบกลัวเรื่องนี้มากเลยค่ะหลังจากนั้นเสียงมันก็หายไปนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นหมากกลิ่นพลูแบบลอยตลบอบอวนอยู่ในห้องอะค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วพอเช้าวันถัดมาก็มีพี่วินมอเตอร์ไซค์อะค่ะเออเหมือนกับเขาออกไปขับวินในตอนเช้าประมาณตีสี่อะค่ะเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาอะค่ะขับรถออกไปที่จะไปวินเขาเห็นคุณยายอะนั่งอยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วเขาก็วนกลับมาอีกทีตอนตีห้าเกือบหกโมงเช้าเขาก็ยังเห็นคุณยายนั่งอยู่หน้าบ้านเขาเลยทักคุณยายว่ายายมานั่งทำอะไรมานั่งแต่เช้าเลยยุงไม่กัดหรอคุณยายก็ไม่ตอบอะไรค่ะแค่ยิ้มให้เฉยๆแล้วทีนี้หนูก็เลยถามพี่เขาว่าอ้าวพี่พี่ไม่รู้หรอว่ายายเสียเขาบอกพี่ไม่รู้พี่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดซึ่งเขาไปต่างจังหวัดมานานมากเพิ่งกลับมาแล้วก็มาเจอคุณยายเนี่ย
สูดลมหายใจแล้วสูดลมหายใจแล้วใจเย็นเดี๋ยวจะเหนื่อยเออเออเออไม่ได้เล่าเร็วนะแต่คุณมิ้นเน้นพูดสูดลมหายใจอ่ะเราต้องเล่าไปเล่าไป
ขอโทษค่ะ ค่ะ
เออเออเออ
หนูถึงที่วินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็มิ้นก็เหมือนกับว่าพอคุณยายเสียไปปุ๊บเราก็เหมือนไม่มีใครอะค่ะพี่แจ๊คเราก็ไปอยู่กับคุณน้าซึ่งคุณน้าเขามีลูกแล้วแล้วก็เขามีครอบครัวซึ่งเราแบบในตอนนั้นในความคิดของมิ้นเหมือนมิ้นได้เป็นส่วนเกิน
อืม
ในความคิดของเราเราก็เลยแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบดื้อค่ะพี่แจ๊คก็เลยแบบว่าหนีออกจากบ้านอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะคะหนีออกจากบ้านค่ะ
อืม อืม
หนีไปแบบนานมากเป็นเกือบเดือนเลยค่ะในวันนั้นคุณยายน้องสาวคุณยายที่เสียชีวิตอะค่ะเขาบอกว่า
อืม
เขาอะนอนอยู่แล้วอยู่ดีๆอะไฟที่บ้านอะก็ดับซึ่งบ้านอะมีทั้งหมดสองชั้นแต่ไฟอะดับแค่ชั้นล่าง
อืม อืม
แล้วก็พอเขาลุกขึ้นมาเหมือนจะไปดูว่าไฟเป็นอะไรอะค่ะเขาก็เห็นเหมือนคุณยายอะนั่งยองๆอยู่ที่ปลายเท้าค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็บอกว่าไปตามหลานกลับมาไปตามหลานกลับมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดแต่ว่าให้ไปตามมิ้นกลับมาบ้าน
อืม
เช้ามาคุณยายก็เลยเล่าให้คุณน้าฟังค่ะคุณน้าก็เลยโทรตามมิ้น ด้วยความที่เราแบบเราโกรธอยู่อะค่ะเราก็มาอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาพอเขาเล่าให้เราฟังเราก็เลยแบบว่าคิดว่าแบบฉันอีกแล้วเหรอฉันทำให้คุณยายเสียใจอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
คุณน้าเขาก็เลยแบบคิดว่ามันมันก็เรื่องมันก็แบบคุณยายเสียไปเดือนสองเดือนแล้วทำไมแบบคุณยายยังแบบกลับมาให้แบบคนในบ้านเห็นหรือแบบยังให้คนในบ้านรู้สึกอะค่ะเขาก็เลยไปปรึกษาพ่อปู่ค่ะพ่อปู่คนนี้จะเป็นร่างทรงค่ะเป็นร่างทรงที่ที่บ้านนี้เคารพนับถือมากเลย
อืม อืม
เขาเหมือนกับว่าเขาไปให้ร่างทรงอะค่ะสื่อสารกับคุณยายให้หน่อยว่าทำไมคุณยายถึงยังมาวนเวียนอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทางบ้านเขาก็แบบคิดคิดแบบเหมือนจิตไม่จิตตกค่ะว่าทำไมคุณยายไม่ไปเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ร่างทรงก็ได้ความมาว่าคุณยายเขาเป็นห่วงมินค่ะ
อืม
เขาพูดแต่ว่า ให้ให้คุณน้าค่ะดูแลมินดีๆ
อืม
อย่าอย่าแบบอย่าตามใจมินมากทำยังไงก็ได้อย่าให้มินไปอยู่กับคุณแม่เด็ดขาด
อืม อืมอืม
ค่ะคุณยายย้ำคำนี้มานานมากเลยค่ะพี่แจ๊คตั้งแต่คุณยายมีชีวิตว่าแบบว่าห้าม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 ให้มิ้นไปไปอยู่กับแม่เด็ดขาดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาว่าคุณแม่เขามีครอบครัวใหม่ไป
อ่า
ค่ะ คุณยายเขาเลยบอกว่ามันไม่มีไม่มีใครให้มิ้นไปทั้งนั้นแหละอะไรเงี้ยเดี๋ยวพวกหนูจะดูแลหลานเองแม่ไม่ต้องเป็นห่วงแต่ทีนี้คุณยายเขาก็ยังพูดแต่คำเดิมๆอะค่ะว่าแบบว่าอย่าให้หลานไปอย่าให้หลานไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าในตอนนั้นที่คุณยายเสียชีวิตอะค่ะเหมือนกับว่าทุกคนเขาในตอนนั้นที่ความที่มิ้นเป็นแบบกำลังเข้าสู่วัยรุ่นนี่แหละค่ะพี่แจ๊คเขาก็เลยแบบแบบว่ากลัวมิ้นจะคุณแม่จะเอามิ้นไปอยู่ด้วยเพราะคุณแม่ก็คือคุณแม่นะคะเขาก็แบบว่าไม่อยากให้มิ้นไปอยู่อะไรเงี้ยแต่คุณน้าก็ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ไม่ให้หลานไปเด็ดขาดอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืม อ่า ครับ อืม
หลังจากนั้นมิ้นก็แบบ ก็กลับมาคิดอะค่ะคุณน้ากลับมาเล่าให้ฟังก็กลับมาคิดว่าฉันอีกแล้วเหรอฉันทำให้ยายแบบรู้สึกแบบนี้อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นมิ้นก็กลับมาตั้งใจเรียนทำชีวิตให้ดีไม่เคยดื้อกับคุณน้าเลยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้คุณยายเสียใจหลังจากนั้นนะคะผ่านมาตอนนี้ผ่านมาสิบสี่ปี
อ่า อ่า อืม อืม
สิบสี่ตอนนี้
ครับ
มันเรื่องมันก็ผ่านมาประมาณสิบสี่ปีค่ะจนเมื่อสามปีที่ผ่านมาคุณแม่มิ้นเสียชีวิตลง
อืม
มิ้นก็เหมือนกับว่าในวันที่คุณแม่เสียค่ะ คุณรถ ambulance นะคะพาคุณแม่ไปที่วัดมิ้นไปที่โกศกระดูกของคุณยายแล้วมิ้นก็ไปพูดกับคุณยายว่า ยายฝากแม่ด้วยนะ
อ๋อ
คือแม่เขาไม่มีใครอะค่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจมิ้นพักก่อนโอเค
ขอโทษค่ะ ค่ะ
อ่าพักก่อนพักก่อน
ค่ะ
อ่าพี่เข้าใจพี่เข้าใจบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจจะมีเนี่ยอ่าบอกว่าอะไรนะแหมเนี่ยผมบอกบอกแล้วว่าเขาไม่สบายผมเป็นห่วงเขาเออแล้วก็ผมรู้ว่าเรื่องนี้มันจะต้องมีมีอะไรที่มันมันจะต้องสะเทือนใจอ่ะเออนะผมว่าพี่แจ็คขัดใจกับการพูดอยู่ว่าผมไม่ได้ขัดใจเนี่ยคือผมเป็นห่วงเขาเกิดเขาเป็นลมขึ้นมาเออเขาไม่สบายอยู่
ค่ะ ค่ะ นี่ก็ไปบอกคุณยายว่า
อืมอืม
ยายหนูฝากแม่ด้วยนะแม่เขาไม่มีใครเขามีแค่ยายอะค่ะ
อืม อืม
พอในคืนนั้นมิ้นฝันฝันว่าคุณแม่กับคุณยายมาที่หน้าบ้านค่ะหน้าบ้านหลังที่คุณน้าซื้อให้มิ้นปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วคุณยายเขาก็เหมือนยืนมองยืนมองแค่ด้านนอกอะพี่แจ๊ค
อืมอืม
แต่ว่าสายตาที่คุณยายมองมิ้นอะมิ้นยังจำได้ดีเลยว่ามันเป็นสายตาเหมือนเมื่อสิบหกปีที่แล้วเลยค่ะแบบมันเป็นสายตาแบบว่าความห่วงใยความคิดถึงแล้วก็
อืม
นั่นแหละค่ะเป็นสายตาแบบนั้นเลย
อืม
ในฝันมิ้นก็ได้พูดกับคุณยายว่าแบบว่ามิ้นกับยายไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกวันนี้ชีวิตมิ้นดีมากเลยมิ้นมีพ่อของลูกที่รักมิ้นมิ้นมีลูกที่น่ารักและที่สำคัญคุณน้าของมิ้นทั้งสองคนนะคะยังดูแลมิ้นดีเสมอเลยต่อให้มิ้นจะมีครอบครัวมาแล้วก็ตามอะค่ะ
อืม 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 ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใคร ฝันหรือพบเจอคุณยายเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม
เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
เออนะแต่ก็ทำถูกแล้วล่ะวันนี้เราต้องบอกเขาให้เขาเข้าใจนะว่าไม่ต้องเป็นห่วงว่าไปสู่ในภพภูมิของเขาไม่ต้องมาดูไม่ต้องอะไรแล้วเหนื่อยเหนื่อยมาเยอะแล้วเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่เราต้องดำเนินชีวิตต่อไปถูกไหมเรามีครอบครัวที่ดีเรามีสามีเรามีคนที่ที่รักเราแล้วส่วนคุณยายก็ไปสู่ในภพภูมิคุณยายเหนื่อยมามากแล้วเนี่ยสื่อสารเขาแบบนี้ถูกต้องแล้วดีกว่าที่จะไปไปดึงไปรั้งคุณยายคิดถึงจังเลยมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะต่อให้เราจะคิดถึงแค่ไหนเราก็แค่คิดในใจเฉยๆอะค่ะแต่ไม่เคยไปพูดแบบว่าไม่เคยเลยนะคะไปพูดต่อหน้าลูกหรือว่าเวลาไปทำบุญคุณยายไม่เคยพูดเลยว่าแบบคิดถึงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามิ้นกลัวอยากเขาจะเป็นห่วงค่ะ
เออ อืม เออนะฮะเข้าใจได้นะบางทีแบบการที่คนนู้นคนนั้นคนนี้ที่คุณคุณมิ้นเล่ามาทั้งหมดเลย ตลอดระยะเวลาที่คุณยายเสียไปแล้วเหมือนกับคุณยายยังคงวนเวียนวนเวียนไม่ไปไหนหลักๆเนี่ยเป็นห่วงเรา
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เป็นห่วงเราเลยเออกลัวเราจะอยู่ไม่ได้กลัวเราจะไปนู่นนี่นั่นหลานอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอ่า
คุณแม่เคยเล่าให้ฟังว่าในตอนที่คุณแม่ท้องมิ้นนะคะ
อืม
ตอนนั้นคุณแม่ยังอายุน้อยคุณแม่บอกว่าคุณยายพูดเลยนะคะว่าไม่เอาถ้าเกิดคลอดมาไม่ต้องมาให้เลี้ยงนะไม่เอาอย่างไรก็ไม่เอาแต่พอคลอดออกมาปุ๊บมีคนขอมิ้นไปเลี้ยงกลับเป็นคุณยายที่แบบว่าไม่ต้องฉันเลี้ยงได้อย่างเงี้ย
อ่า อืมเป็นอย่างนี้แหละคนแก่
ใช่
อ่าปากอยากใจอยาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะครับโอเคโอเคคุณมิ้นคุณมิ้นขอบคุณมากนะขนาดไม่สบายยังมาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกันกลัวมากเลยกลัวแบบเล่าไปแล้วจะแบบหายใจไม่ทันเป็นลมโอ้
ค่ะ ค่ะ หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่แจ๊คแล้วก็เป็นภูมิแพ้มาประมาณสองวันแล้ว
เนี่ยตื่นเต้นด้วยเป็นภูมิแพ้ด้วยพูดสูดลมหายใจด้วยคุณตายดีนะไม่เป็นลมเออโอเคคุณมิ้นขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็ขอบคุณที่
ค่ะ
มาถ่ายทอดเรื่องแบบนี้เพื่อให้หลายคนได้ได้เข้าใจได้ฟังว่าการที่เราจะสื่อสารไปถึงคนที่เขาเสียไปแล้วสื่อสารยังไงบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงนะทุกวันนี้หนูมีแบบนี้ผมมีแบบนี้ผมมีคนที่รักผมผมมีครอบครัวผมมีอะไรที่แบบสมบูรณ์แบบแล้วดีแล้วเพราะฉะนั้นไปได้เลยไม่ต้องเหนื่อยแล้วไม่ต้องแวะมาดูแล้วเพราะยิ่งแวะมาดูเท่าไหร่จะยิ่งเหนื่อย
ค่ะ ค่ะพี่แจ๊คค่ะใช่ค่ะ
ถูกป่ะเราต้องรวบรวมพลังงานมากน้อยขนาดไหนอ่ะในการที่จะมาปรากฏตัวในการที่จะมาอยู่ตรงเนี้ย ถูกป่ะมันต้องใช้พลังงานมหาศาลมากๆเพราะฉะนั้นก็จะเหนื่อย
ใช่ ใช่ค่ะปล่อยให้เขาอยู่ในความทรงจำของเราก็พอค่ะ
ถูกอยู่ในความทรงจำแบบที่เราจะไม่ไปเรียกไปดึงไปรั้งเขากลับมาด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องเป็นอย่างนั้นนะเออโอเคได้คุณมิ้นยังไงขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ ขนาดไม่สบายแล้วเนี่ย คุณผู้ชมผู้ฟังนะชาวแก๊งเดอะโกสเตอร์บางคนบางท่านนี่ก็ อาจจะไม่ใช่ชาวแก๊งนะอาจจะแวะมา <laughs> บางทีอาจจะแวะมาแบบเหงาๆอ่ะ อ่าบางทีแบบแวะมาแบบเหงาๆอะไรเงี้ยตอนเย็นกันนะครับ เรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ไอตอนไอตอนเล่าหลังไมค์มันก็อาจจะเฉยๆนะแต่พอมาเล่าจริงๆจังๆแล้วพอมันนึกถึงเรื่องนึกถึงคนที่ คนที่มีมีความผูกพันกันนะครับบางทีก็กั้นน้ำตายากนะครับเอาจริงๆนะคุณผู้ชมผู้ฟังนะแล้วยิ่งเป็นปู่ย่าตายาย เป็นญาติกันที่แบบโอ้โหส่วนมากเราก็จะผูกพันกับ ปู่ย่าตายายอ่ะจะรักหลานมากรักหลานมากรักมากกว่าลูกอีกนะปู่ย่าตายายอ่ะ เวลานึกถึงเวลาอะไรก็ภาพเขาจะมาเขาก็เสียใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ตีสองสี่สิบสองนาทีครับ จากสายของคุณมิ้งเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สายที่แปดคุณซีรีส์ครับคุณซีรีส์มาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือนี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยเมื่อสักประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ไปล่าท้าผีกับแก๊งเพื่อนครับแต่แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆจนนำมาสู่การเปิดเผยเรื่องราวที่น่าขนลุกเหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักเจ็ดปีที่ผ่านมาคุณซีรีส์มาพร้อมกับเรื่องทำไมไม่เป็นมึงที่ตายเมื่อวานที่ตอนตีสองกว่าๆนี้เราอยู่ประมาณสายสายสี่สายห้านะ วันนี้ตีสองกว่าเลขสายแปดไปแล้วอ่า อ่าบางกะปิสะพานพุทธ เออเอา ตอนนี้ติดต่อกับสายคุณซีรีส์ได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณซีรีส์
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
แหมเราคุยล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะวันนี้มาพร้อมกับเรื่องที่เป็นประสบการณ์ตรงเหรอครับ
ใช่ครับประสบการณ์ตรงผมเลยครับ
เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
ถูกต้องครับ
หลังจากที่ไปล่าท้าผีกับแก๊งเพื่อนแล้วก็เจอเรื่องนี้มา
ใช่ครับ
ยังไงอะ
ครับผมก็แต่เรื่องนี้ก็จะเท้าความไปถึงเรื่องก่อนหน้านี้ครับพี่ที่บอกว่ามีเรื่องอะไรแบบนี้พี่แจ๊คจำได้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่ามันเกี่ยวโยงกันเหรอ
ก็ ที่ไม่ไม่ได้เกี่ยวโยงแต่ว่าผมจะบอกว่ามันมันมีผลทำให้ผมต้องเป็นคนแบบนี้ครับ
เออ
ก็คือว่าอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ตอนเรื่องแรกว่าพอผมได้ไปเจอผีที่ศาลใช่ไหมครับผมก็ได้ทำการโพสต์ลงไปใน
ครับ
เฟซบุ๊ก ว่าเฮ้ยเราเจอเรื่องแบบนี้มา
อืม
เลยทำให้มีคนกลุ่มหนึ่งสนใจเราเป็นอย่างมาก
อืม
แล้วก็โยงว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ลองไปล่าท้าผีอะไรประมาณนี้ดูทำให้ตัวผมในวัยนั้นก็คือแบบห้าวเลยครับรู้สึกว่าผุดไอเดียที่มันไม่น่าทำมาเลย
อืม
ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็สวัสดีทีมงานโอเอโอแล้วก็ผู้ชมทางบ้านทั้งย้อนหลังแล้วก็ฟังสดด้วยนะครับ
ครับ
ผมจะบอกว่าตัวผมเองเนี่ยเล่าเรื่องเนี้ยตื่นเต้นกว่าเรื่องที่แล้วมาก
ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมเคยเกริ่นไปว่าผมรู้สึกว่ามันติดอยู่ในใจผมทุกปี
อืม
แล้วยิ่งจะใกล้เข้าแบบวันเกิดผมทีไรเรื่องเนี้ยไม่เคยจางหายเลยครับ
อืม
ครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เด็กบ้านนอกคนนึงได้มาเล่าครับเพราะว่าผมไปอ่านคอมเมนต์เรื่องที่แล้วมาค่อนข้างที่แบบมีคนแบบชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมหลายคนเลยผมขอบคุณมากครับครับผมก็เดี๋ยวพาพี่ๆทุกคนนะครับย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วครับ ครับหลังจากเหตุการณ์ที่ผมเจอผีข้างศาลครับตัวผมเองก็ได้ทำงานพาร์ทไทม์ตอนกลางวันกลางคืนเนี่ยผมจะทำไปร้องเพลงครับแล้วตัวผมเนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่สองคนคือไอเน็ตกับแอร์เน็ตกับแอร์เป็นผู้ชายครับ ส่วนคนที่สนิทที่สุดคือแอร์แอร์เนี่ยเป็นเพื่อนที่หน้าตาดีมากๆหล่อเลยครับเราสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก และตัวเราก็ได้พูดคุยกันว่าเราจะไปเช่าบ้านกันเพื่อที่จะให้เน็ตกับแอร์เรียนมหาลัยส่วนตัวผมนะครับมีแฟนคนนึงชื่อว่าไมค์ครับก็ได้ไปเช่าบ้านอยู่ที่นู่นแล้วก็มีเพื่อนมาเพิ่มสองคนบ้านหลังนี้ก็ได้อยู่กันหกคนครับ ครับรวมถึงแฟนผมด้วยก็ตอนเช้าผมก็พาเน็ตกับแอร์ไปทำงานพาร์ทไทม์โดยผมอะ search หางานในอินเทอร์เน็ตครับว่ามีที่ไหนเปิดรับบ้าง ก็มีที่หนึ่งเปิดรับครับเป็นเขากำลังจะทำร้านใหม่เลยครับเขาต้องการคนสวนจำนวนสามสามคน ผมก็พาเน็ตพาแอร์ไปสมัครครับซึ่งจะบอกว่าที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ติดป่าเลยนะครับ คือข้างหลังเนี่ยเป็นป่าแล้วก็จะมีบ่อเขาจะทำเป็นบ่อตกปลาครับพวกผมก็ได้ทำงานที่นั่นทำไปสักพักก็รู้สึกว่าที่นี่ดีมากเลยครับเงียบสงบมาก จนผมกับแอร์ได้เดินเข้าไปเห็นป่าอยู่ข้างหลังครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยป่าตรงนี้มันน่าจะลองไปแบบพิสูจน์ล่าท้าผีอะไรดีไหมเหมาะกับเวลานี้เลย จนผมก็คุยกับแอร์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้กันเลยทำคอนเทนต์กัน ทุกคืนนะครับก่อนที่จะเลิกงานผมจะเอาหินไปปาข้างหลังซึ่งปาไปเข้าป่าเลยครับโดยที่แบบปาไปทั่วแล้วก็ตะโกนเรียกตะโกนประมาณว่ามาหาเราก็ได้นะเราจะเจอจะจะผีตรงไหนเราก็ไม่กลัวเพราะว่าตอนเนี้ยเราเคยเห็นผีมาแล้ว
พูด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 เพราะอย่างนั้นเหรอหรือว่าพูดแบบ
ก็พูดไม่พอที่แต่ว่าผมจะพูดไม่พอ
ไม่ไม่กูมึงได้แบบฟังฟังเออเออ
อ๋อ อ๋อเฮ้ยมาเลย
เออ
ที่กูปาไปเนี่ยกูต้องการจะให้โดนหัวมึงเนี่ย ต่อให้มันเป็นใครกูไม่กลัวมาเลยเพราะว่าตอนนี้กูเคยเจอผีมาแล้วเพื่อนก็เย้ากันใหญ่ถ่ายคลิปกันใหญ่ครับคลิปนี้ก็โพสต์ลงไปในโซเชียลมีคนมาแห่ชื่นชมประมาณว่าโอ้พี่เด็ดจังเลยเนี่ยเด็ดมากๆกูพี่เอาอีกเอาอีกทุกวันของการทำงานหลังเนี่ยจะปิดสามทุ่มตัวผมก็เล่นอย่างนี้ทุกวันครับบางทีก็จุดธูปดอกเดียวปากเลยพี่ก็พี่เถอะกูเตะความถ้าจะมีถ้าเป็นผีผู้หญิงอ่ะกูจะปั๊มทำเมียกูพูดจริงอะไรเงี้ยเอาประมาณนั้นเลย feel นี้ครับ
เอาพูดไปคล่องเลยนะ
ใช่ครับพี่ตอนนั้นคืออันนี้ผมก็ดูดูหมอปลาเยอะดูอะไรเงี้ยผมก็ลองทำเยอะครับ
เออ โอ้โห
จนอยู่ช่วงช่วงหนึ่งครับผมก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มาเรื่อยๆประมาณเกือบเดือนแล้วก็มีช่วงหนึ่งผมได้มีโอกาสได้เข้าไปเก็บขยะแถวนั้นครับปรากฏว่าสิ่งที่ผมเห็นคือข้างหลังมันเป็นต้นตาลเยอะมาก แล้วมันมีศาลไม้ศาลหนึ่งพังไม่มีชิ้นดีเลยครับเพราะไอ้หินที่พวกผมปาเข้าไปเนี่ยครับจะเป็นตุ๊กตาตายายหรือว่าจะเป็นของที่เขาไปไหว้ศาลทั่วเก่าได้หมด
แล้วปลาปลาปลาไปโดนศาลเหรอ
ศาลนั้นถูก ปาไปโดนศาลครับพี่โดยที่พวกผมไม่รู้ตัว
แล้วปลาทุกวันทุกวันทุกวันเลยถูกไหมโอ้
ทุกวันคือหินหินหินกองตรงนั้นคือหินของผมเองเลย
โอ้โห
ผมเห็นแล้วผมคุยใจเริ่มไม่ดีขนาดเห็นแค่ร้านก็เลยพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยเราจะไปต่อกันไหมวะเพื่อนก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยคุยกันมาเราเก็บหลักฐานก่อนพวกผมก็เก็บฐานเก็บอะไรแล้วอยู่ในช่วงนั้นก็มีลูกค้าเข้ามามากหน้าหลายตาครับแล้วหนึ่งในลูกค้านั้นมีคนคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนผู้หญิงที่เขาแบบร่างทรงอะครับพี่เขาแต่งตัวเหมือนคนอินเดียนะเขามีแฟนฝรั่งเขาพาแฟนเขามานั่งตรงนั้นเขาได้เดินเข้าไปถามเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงครับบอกว่าน้องได้ได้ทำบุญร้านยังผมเลยบอกว่าไอ้เจ้าของร้านเลยบอกว่าคือเราคุยเรื่องนี้กับแฟนที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยครับ
อ๋อ อืม
แล้วน้องได้ตั้งศาลที่นี่บ้างยังไม่เคยได้ตั้งเลยนะเพราะว่าแฟนที่เป็นฝรั่งเขาบอกว่าประเทศเขาไม่มีคือความเชื่อคนละศาสนานะครับพี่
อืม
แล้วผู้หญิงนี่บอกว่าคือพี่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนตรงนั้นตรงแถวตรงไปป่าแต่เขาบอกเจ้าของร้านแบบนี้พี่มั่นใจนะว่าต้องมีใครทำอะไรไม่ดีที่นี่แน่นอน
อืม
แล้วที่นี่มันแรงนะน้องคือคำว่าแรงของเขาเนี่ยผมไม่รู้ครับว่าข้างๆที่ผมทำงานเนี่ยมันเป็นสุสานครับที่มันเป็นที่ฝังศพคนจีนเยอะมาก
เป็นเหมือนกับฮวงซุยเหรอครับ
ใช่ครับคนจีนที่เขาฝังศพกันนะครับแล้วผมไม่รู้ว่ามันติดกันเลย
ฮวงซุยใช่
ใช่ครับแล้วเขาก็บอกเจ้าของร้านว่าที่นี่มันคือป่าช้าเก่านะแต่ก่อนแรงมากนี่น้องไม่ชอบที่ที่ได้ยังไงก็เห็นทำเลมันสวยงามพี่ราคามันถูกหนูก็เลยอยากลองเปิดร้านตกปลากันดู
อืม
ก็เชื่อพี่นะลองทำบนร้านดูเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นตัวตัวผมเองก็ได้รับเรื่องนี้มาจากเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงเจ้าของร้านก็บอกผมเรื่องนี้ผมก็เลยพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยมันเริ่มไม่ดีแล้วว่ะ
ใช่ อืม
หลังจากนั้นก็พี่แจ๊คก็มีคนเนี่ยเห็นอะไรแปลกๆมาต่อเนื่องครับลูกค้าที่มานั่งก็จะเห็นผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่ซุ้มไกลๆทั้งๆที่ตอนนั้นร้านมันจะปิดแล้วลูกค้าคนนี้คือโต๊ะสุดท้าย
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเออลูกค้าคนนั้นเห็นนั่งนานแล้วนะแล้วเด็กเสิร์ฟก็พายไปพยายามมองก็ไม่เห็นไม่มีบางคนนี่หนักเลยครับที่เขาเอาน้ำแข็งมาส่งที่ร้านบอกว่าเห็นตอนตีสี่ตีห้ามีคนนั่งบนหลังคาเป็นผู้หญิงแล้วก็จะมีเรื่องเล่าแปลกๆประมาณว่าเห็นคนเดินจงกรมอยู่ในเนี้ยหลายคนมากมีประมาณนี้มาซึ่งตัวผมพอได้ยินแล้วเนี่ยผมก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเราไม่เอาแล้วนะเราไม่อยากจะทำล่าท้าผีแล้ววะเราไปขอขมากันดีไหม
อืม
ผมก็พูดกับเพื่อนเพื่อนก็ว่าเออดีนะผมก็ได้จุดธูปไปกับเพื่อนครับเพื่อที่จะปักตรงนั้นพี่ปักธูปยังไงก็ปักไม่ลง
โอ้ ผมว่ามันช้าไปแล้ว
ใช่
เออมันปักไม่ลงเลยเหรอ
เรา เรารู้กันดีแล้วเราก็กลัวที่จะ